เมื่อก่อนชอบกินจุกกินจิกกินทีละมากๆ ของมันของทอด ขนมหวานชอบมากเลยค่ะ ตบท้ายด้วยน้ำอัดลม หลับปุ๋ย ผลหรือคะ
หากคุณปล่อยตัวให้อ้วน นั่นคือในผู้ชายมีรอบเอวมากกว่า 90 เซนติเมตรหรือ 36 นิ้ว ผู้หญิงมีรอบเอวมากกว่า 80 เซนติเมตรหรือ 32 นิ้ว คุณอ้วนลงพุงเมื่อไหร่ โรคจะถามหา โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง และอีกหลายโรคตามมาอีกมาก และหากลดน้ำหนักลงเพียง5%ของน้ำหนักตัว จะสามารถลดความเสี่ยงต่อโรคต่างๆได้ถึง20%พิชิตพุงพิชิตโรคด้วยการหันมารับประทานผักปลาแทนเนื้อสัตว์ติดมัน ลดแป้งน้ำตาล เครื่องดื่มรสหวานทุกชนิด งดของหวานของมันของทอด ออกกำลังกายเป็นประจำ
อย่าลืมนะคะ สุขภาพดีเริ่มต้นที่ตัวคุณค่ะ